สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข่าวลือล่าสุดเลยนะครับของ Samsung Galaxy Z Fold 7 ใกล้จะเปิดตัวเต็มทีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ข่าวมาแรงมากช่วงนี้
ครับ เรามีข้อมูลน่าสนใจจากทาง Thaimobilecenter.com นะครับ เขาไปรวบรวมมาทั้งข่าวลือทั้งภาพหลุด โดยเฉพาะอันล่าสุดเลยจาก X account @jukalosreviews
อ๋อ ภาพนั้นเห็นชัดเลยนะคะ
ใช่ครับ เผยดีไซน์ใหม่ให้เห็นกันแบบก่อนงาน Galaxy Unpacked อีกนะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่า ข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับมือถือจอพับรุ่นใหม่ของ Samsung เน้นๆก็เรื่องดีไซน์สเปคก่อนจะได้เห็นของจริงกันนะครับ เอาเรื่องภาพหลุดก่อนเลยไหมครับ ที่ @ukalosreview เขาแชร์มา
ได้เลยค่ะ
ดูเหมือนดีไซน์นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ เห็นชัดๆเลยคือขอบจอดูบางลง
ครับผม แล้วก็ตัวเครื่อง ขอบเครื่องดูแบนราบมากขึ้น ดูเหลี่ยมขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ดูเป็นทรงเหลี่ยมๆแบนๆไปเลย แล้วก็มีข่าวลือเรื่องวัสดุด้วยนะ
ไทเทเนียมใช่ไหมครับ
ค่ะ ลือกันว่าจะใช้ไทเทเนียม อันนี้ก็น่าสนใจมาก
ครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงดีไซน์พวกนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ ในมุมมองผู้เชี่ยวชาญ
คือมันสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความบางกับน้ำหนัก ตัวเลขที่หลุดมาเนี่ยถ้าจริงนะ ตอนกางออกจะเหลือแค่ 4.2 มิลลิเมตรเอง
โอ้โห บางมาก
ค่ะ แล้วตอนพับก็แค่ 8.9 มิลลิเมตร ถือว่าบางลงจากรุ่นก่อนพอสมควรเลย
อืม ครับ
แต่จุดที่แบบน่าจะว้าวที่สุดคือเรื่องน้ำหนักค่ะ ลดลงเหลือ 215 กรัม เบากว่า Fold 6 ตัวปัจจุบันไปถึง 24 กรัมเลยนะคะ
24 กรัมนี้ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ การลดน้ำหนักลงขนาดนี้ คือมันมีผลกับการใช้งานจริงมากๆ ทำให้การพกพาเนี่ยการถือใช้ในชีวิตประจำวันมันสะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ แก้ปัญหาที่แบบหลายคนอาจจะเคยบ่นๆกันในรุ่นก่อนๆได้เลยนะจุดนี้
เรื่องพกพาสะดวกคืนนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับมือถือจอพับ แล้วถ้าเรามองเข้าไปข้างในเครื่องล่ะครับ เรื่องสเปคภายใน มีอะไรที่แบบน่าจับตาเป็นพิเศษบ้าง
ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คาดว่าจะใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy
Elite for Galaxy
ใช่ค่ะ ชื่อที่มีคำว่า for Galaxy ต่อท้ายแบบนี้ปกติแล้วมันจะหมายถึงรุ่นที่ซัมซุงเขาไปปรับแต่งมาเป็นพิเศษ อาจจะมีการแบบว่าเพิ่มความเร็ว clock speed หรือปรับปรุงเรื่องกราฟิกให้แรงกว่ารุ่นปกติ
อ๋อ คือแรงขึ้นไปอีกเพื่อ Fold 7 โดยเฉพาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมา
โห ฟังดูน่าใช้มาก แล้วเรื่องแรมเรื่องความจุล่ะครับ เห็นว่าก็จัดเต็มเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ข่าวลือบอกว่า RAM สูงสุดอาจจะให้มาถึง 16 กิกะไบต์
16 กิกะไบต์
ค่ะ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุด 1 เทราไบต์
โอ้โห นี่มันสเปคคอมพิวเตอร์ชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยว่าซัมซุงตั้งเป้าไปที่กลุ่มผู้ใช้งานระดับสูงมาก ๆ พวก power user
ที่แบบต้องการเครื่องแรงๆ ทำงานหนักๆ เล่นเกมโหดๆ
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบตัดต่อวิดีโอบนมือถืออะไรแบบนี้ก็น่าจะทำได้สบายขึ้น
ฟังดูทรงพลังจริง ๆ ครับ และมีข้อมูลส่วนอื่นๆอีกไหมครับ อย่างหน้าจอหรือว่าแบตเตอรี่อะไรพวกนี้
มีค่ะ เรื่องหน้าจอเนี่ยคาดว่าจอหลักด้านในจะขยายขึ้นเล็กน้อยเป็น 8.2 นิ้ว
ใหญ่ขึ้นนิดนึง
ค่ะ ส่วนจอด้านนอก 6.5 นิ้ว แต่อัตราส่วนเปลี่ยนเป็น 21 ต่อ 9
อ๋อ ยาวขึ้น
ใช่ค่ะ จะดูยาวขึ้นกว่าเดิม ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยขนาดเหมือนจะเท่าเดิมนะคะ 4,400 มิลลิแอมป์
อ้าว เท่าเดิมเหรอครับ
ค่ะ แต่จุดที่อาจจะต้องสังเกตกันนิดนึงคือระบบชาร์จ ที่ลือกันว่ายังรองรับแค่ 18 วัตต์
ฮะ 18 วัตต์เหรอครับ
ค่ะ 18W
อันนี้ดูจะน้อยไปหน่อยไหมครับสำหรับมือถือระดับนี้ในยุคนี้แล้ว
ก็น่าคิดนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดพรีเมียมด้วยกัน หรือแม้แต่มือถือระดับกลางบางรุ่นสมัยเนี้ยเขาก็ให้ชาร์จเร็วกว่านี้เยอะแล้ว
ใช่ใช่
ก็อาจจะเป็นจุดที่ Samsung เลือกที่จะแบบยังคงไว้ไม่ได้อัปเกรดในรุ่นนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ก็น่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับ
ส่วนระบบปฏิบัติการก็คาดว่าจะมาพร้อม One UI 8 บนพื้นฐานของ Android 16 ค่ะ
ครับผม ข้อมูลทั้งหมดนี้แบบยิ่งฟังยิ่งอยากเห็นตัวจริงเร็วๆเลย แล้วเราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ครับงานเปิดตัว
ใกล้มาก ๆ แล้วค่ะ งาน Galaxy Unpacked จะจัดขึ้นวันที่ 9 กรกฎาคมนี้
9 กรกฎาคม
ค่ะ เวลาประมาณ 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ 3 ทุ่มบ้านเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งในงานก็คาดว่าจะเปิดตัวทั้ง Galaxy Z Fold 7 แล้วก็ Z Flip 7 พร้อมกันเลย
มาคู่กันเหมือนเดิมนะครับ
น่าจะอย่างนั้นค่ะ
โอเค สรุปคร่าวๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย Z Fold 7 ดูเหมือนจะเน้นไปที่การปรับปรุงดีไซน์ให้มันสมบูรณ์ขึ้น
ใช่ค่ะ
ทั้งบางลง เบาลง ทำให้พกพาง่ายขึ้นจริงจัง แล้วก็อัปเกรดสเปคภายในให้มันทนพลังขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องการลดน้ำหนักลดความบางลง อันนี้ส่งผลต่อประสบการณ์ใช้งานจริง ๆ เลยค่ะ
ครับ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ คือพอเราดูข้อมูลที่หลุดมาส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเน้นไปที่การปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนการ refine มากกว่า ใช่ใช่บางลงเบาลงสเปคบางอย่างก็ดูคล้ายๆเดิม อย่างแบตเตอรี่ความเร็วชาร์จที่เมื่อกี้เราคุยกัน มันก็เลยมีคำถามว่า เอ๊ะ หรือว่า Samsung อาจจะยังมีแบบหมัดเด็ดอะไรซ่อนไว้อีกหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
อาจจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่หลุดออกมาเลย เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ในงาน Unpacked นอกเหนือจากการปรับปรุงพวกนี้ที่เราเห็นตามข่าวลือ
ก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องรอดูในงานเปิดตัวจริง
ครับ ก็น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับงาน Unpacked ที่จะถึงนี้